ไทยแล้วครับสำหรับ Mercedes-Benz ซี แอล เอ พร้อมดีไซน์ด้านหน้าแหวกแนวมากเลยนะครับ ในชุดโคมไฟด้านหน้าจะอยู่ด้านบนแบบนี้พร้อมไฟ daytime ลากยาวนะครับ และกระจังหน้าที่มีไฟดาวเล็กๆ แบบนี้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดวงครับ กล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ด้วย และโลโก้ดาวที่เรืองแสงเหมือนกันทั้งกระจังเลยครับ และนี่ครับคือล้อขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมกับยาง สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด และกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับจะมีกล้องด้านข้างมาให้ และกล้องด้านหลังแบบนี้ และเมื่อเราเปิดประตูครับประตูจะมาเป็นแบบกระจกแบบ frameless นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นกระจกแบบ สอง ชั้นนะ ส่วนหลังคานะครับเป็น Panoramic Glass Roof นะครับมาให้เป็นสีดำแบบนี้เลยครับ และชุดไฟท้ายด้านหลังครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี สีแดงแบบนี้มาให้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เป็นดาวแฉกเหมือนโลโก้เลย แล้วก็รุ่นครับของเขา ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ พาดูฝาท้ายของเขาครับ เปิดขึ้นมาเป็นแบบไฟฟ้านะครับ นี่เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ พร้อมกับกดปิดไฟฟ้าได้ด้วย และในสไตล์แบบ ซี แอล เอ นะครับก็จะเป็นกระจกนะครับด้านหลังแบบท้ายลาดไฟเบรกดวงที่ สาม จะอยู่ด้านบนซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับและที่ชาร์จนะครับจะอยู่ด้านขวานะครับเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับรองรับ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ ดี ซี สามารถรองรับได้ถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ทีเดียวนะครับและชาร์จเพียงแค่ สิบ นาทีวิ่งไกลได้เกินกว่า สามร้อย กิโล และเมื่อเข้าไปดูภายในต้องบอกว่าอลังการกับหน้าจอแบบ Hyper Screen นะครับที่มีทั้งหมด สาม จอนะครับจอคนขับ สิบจุดสองห้า จอกลาง สิบสี่ นิ้ว แล้วจอคนนั่งก็ สิบสี่ นิ้วด้วยเช่นกันนะครับพร้อมกับการกดปุ่มและสามารถเห็นรูปตัวเองแบบนี้ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ D shape นะครับเป็นพวงมาลัยยุคใหม่นะครับที่จะมี สอง ก้านด้านบนนะครับเป็น multifunction นะครับควบคุมได้ทั้งหมดเลยพร้อมกับนะครับในตัวเกียร์นะครับที่อยู่ทางด้านขวาของสไตล์เบนซ์อยู่แล้ว และช่องแอร์นะครับตรงกลางถูกดีไซน์มาใหม่เป็นแบบขอบแบบโครเมียมนะครับเป็นแบบสีเงินด้านแบบนี้มาสวยงามมากปุ่มนะครับในเรื่องของไฟฉุกเฉินอยู่ด้านล่างแบบนี้ Select Mode ครับจะมีให้โหมดการขี่ได้ถึง สี่ โหมด และส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้ทั้งคู่นะครับทรงแบบดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับสลับหนังแท้แล้วก็มีในเรื่องของหนัง Alcantara มาให้ตรงกลางแบบนี้ครับและด้านบนครับกระจกเป็นแบบ Panoramic Glass Roof นะครับมาให้แบบนี้เลยนะครับบานใหญ่แต่ไม่มีม่านนะและเมื่อเข้ามาดูด้านหลังนะครับจะบอกเลยนะครับว่าพื้นที่ legroom ก็กว้างนะครับ headroom ก็กว้างสำหรับพี่เอ๋นั่งได้อย่างสบายนะครับและจุดเด่นของเขามีแอร์ด้านหลังมาให้ สอง ช่องแบ่งกันนะครับสำหรับคนซ้ายคนขวา แล้วก็มีช่องชาร์จนะครับ ยู เอส บี Type C มาให้ สอง ช่องด้วย และรวมไปจนถึงนะครับนี่ครับที่เท้าแขนพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำสองใบ และตัวเบาะนะครับสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ หรือ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็ได้ขุมพลังของเขานะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับและแบตเตอรี่ให้มา แปดสิบห้า กิโลวัตต์วิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์บอกมาด้านล่างแต่เพื่อนๆลองมาเดาราคากันนะครับว่าคันนี้เพื่อนๆอยากให้กี่บาทดีพิมพ์คอมเมนต์บอกมาด้านล่างด้วยนะ